ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
โอ้โห จากท่าเรือเส้นนี้ ทางหน้าท่าเรือ ดันเข้าสายในนะครับโอ้ดูสองคันนั้นพี่เขาดิ นะ ไอ้คันขวาคันมันเกาะกันแล้วมั่งนั่นนะ นี่ไงคันที่เราให้ยางอะไร <laughs> พี่คนที่เราให้ยางอะไร <laughs> ปีนแน่ปีนในยางอะไรแล้วจบเว้ยเอายางอะไรแล้วปีนฟุตบาทแล้ว <laughs> ไปแล้ว แล้วเขาจะไปกันยังไง นะ ตรงเนี้ยผมมาขับรถใหม่ๆเนี่ยผมแบบว่าเหงื่อแตกมากเลยออกจากท่าเรือจะเข้าสายในเข้าไม่ได้คือ มันมาประมาณ 3-4 เลนอ่ะตรงเนี้ยน่าจะ3เลนเลยตรงเนี้ย แล้วทุกถ้าในช่วงเร่งด่วนนะทุกเลนนะมันจะติดเวลามันจะเย็นใช่ไหม ก็จะเบียดกันเข้านะครับทุกเลนก็จะเบียดกันเพื่อที่จะเข้าสายในแล้วสายในมันเป็นรถสวนทางก็เท่ากับเข้าได้เลนเดียว นะตอนเนี้ยเพื่อนๆก็ดูเอา ไอ้คันรถผ้าใบตีวงนะครับไอ้คันรถก้างมุดเข้าไปเนี่ย มันเกาะกันแล้วมั้งมันเกือบจะเกาะ ต้องขยับให้อ่ะ ถ้าไม่ขยับรถผ้าใบก็ลูดก็เข้าไปไม่ได้เมื่อกี้แกเอาหัวมุดเข้าไปเหมือนจะเกาะกันนะ เนี่ยเพื่อนๆก็ดูเอา คือแบบ ผมว่าถ้าคนขับใหม่ <laughs> มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ไม่ได้ไปง่ายๆหรือไม่ก็ แอบแบบน้ำตาซึมอ่ะมันลำบากจริงนะครับตรงนี้มัน ต้องโอ้โหพูดยากอ่ะแล้วก็ ดูเนี่ยทางโน้นเขาก็จะเข้านะ ของเราอยู่เลนขวาถูกต้องก็จริงนะครับแต่มันก็ไม่ใช่เสมอไปทุกคันเขาก็จะเลี้ยวเหมือนกันกับเรานะ ถ้าเรายิ่งไปแย่ไปหัวเราเลยจะโดนก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ต้องยอมให้แกไปก่อนนะ มันก็จะไม่ได้อะไรนะ ถ้าเราดันเข้าไป แต่ถ้าเราไม่ดันเลยเราก็ไม่ได้ไปนะยายมาแล้ว ยายอย่าพึ่ง ยายมาแล้วโอ้ยยาย บอกว่ายาย อย่าตัดหน้ารถ โอ้ย สุดจัดประหลัดบอก เอาตกใจหมดมอเตอร์ไซค์บีบแตรใส่กันอีก เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> หน้าตาเรือคลองเตย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย